ขอเจริญพรศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระบรรหารธรรมวีโร หัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านไร่พิจิตร เลขานุการเจ้าคณะตำบลลานดอกไม้ตกเพชรชมพูเขตหนึ่ง วันนี้อาตมาภาพจะมานำเสนอสถานที่สำคัญในวัด วัดบ้านไร่พิจิตร ตั้งอยู่ที่หมู่สิบห้า ตำบลโกสัมพี อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร อาตมาจะให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้รับชมรับฟัง ว่าสถานที่สำคัญภายในวัดนั้นมีอะไรบ้าง ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับชมรับฟังได้นะเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ต่อไปนี้อาตมาภาพ จะกล่าวถึงความเป็นมาของที่พักสงฆ์แห่งนี้ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนั้นได้มีความรู้มีความเข้าใจมากขึ้นพอสังเขปดังนี้ เดิมที่พักสงฆ์แห่งนี้ มีชื่อว่าที่พักสงฆ์ป่าปาริฉัตรดำรงธรรมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และต่อมาภายหลังได้ยกสถานะขึ้นให้เป็น ที่พักสงฆ์บ้านไร่พิจิตรหมู่ที่สิบห้าตำบลโกสัมพีอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรได้ถูกต้องเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อไปนี้อาตมาภาพ จะได้พาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนั้นไปชมถาวรวัตถุภายในวัดของเราแห่งนี้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะพาญาติโยมทั้งหลายนั้นไปชมนั้น จะขอบอกก่อนว่าวัดแห่งนี้กำลังอยู่ในการ ก่อสร้างและอยู่ใน การพัฒนา เพราะวัดแห่งนี้อยู่ในป่า เป็นสถานที่หมู่บ้านนั้นอยู่ในชนบท ขาด เขาเรียกว่ายังขาด ปัจจัยหลายๆด้าน เนื่องจากเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ศรัทธาของหมู่บ้านแห่งนี้ ก็ช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนามาจนถึงทุกวันนี้ ต่อไปเราจะไปชมถาวรวัตถุในวัดกันว่ามีอะไรบ้าง ไปชมกันได้เลยนะ เจริญพรศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ต่อไปนี้อาตมาภาพจะพาญาติโยมมาดู ศาลาการประเรียนหลังเก่า ศาลาการประเรียนหลังเก่าแห่งนี้สร้างขึ้นจาก น้ำมือของศรัทธาสาธุชนชาวบ้านไร่พิจิตร ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างศาลาการประเรียนหลังเก่านี้ขึ้นมาเพื่อที่ให้พระภิกษุสงฆ์นั้นได้มาสวดมนต์ทำวัดและ ให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้ทำบุญบำเพ็ญกุศลเจริญ เจริญภาวนาถือศีล ทุกวันพระธรรมสวนะ เป็นพระพุทธรูปที่อยู่คู่บ้านคู่เมือง ของที่พักสงฆ์บ้านไร่พิจิตรนี้มาเป็นเวลายาวนานเหมือนกัน บริเวณก็ จะทรุดโทรมนิดนึง ต่อไป ในภายภาคหน้าจะมีการ บูรณะให้ขึ้น มาใหม่ เพื่อที่จะ ได้ไว้เป็นอนุสรณ์ของบรรพชนรุ่นหลังที่ได้สร้างกันไว้ บรรพชนรุ่นหลังที่ได้สร้างศาลาแห่งนี้มีทั้งอยู่และ ที่เสียชีวิตไปแล้วก็มี ส่วนด้านบริเวณนี้ก็จะเป็น ธรรมชาติ เนื่องจากวัดบ้านไร่พิจิตรแห่งนี้ ตั้งอยู่ใน เกาะกลางเขา จะมีธรรมชาติปกคลุม ไปด้วยความสวยงาม และ ตรงนี้ก็จะเป็นประปาหมู่บ้าน ด้านหลังก็จะเป็น ป่าไม้ปกคลุมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ญาติโยมเข้ามาทำบุญในที่นี้ ก็จะอยู่ในสถานที่ ที่มีแต่ความสวยงามนั่นก็คือธรรมชาติ ได้ รอบล้อมไว้รอบวัดทั้งหมด นี้ก็จะเป็นต้นโพ เป็นต้นโพ สีที่อยู่กับวัดบ้านไร่พิจิตรนั้นมายาวนานเหมือนกัน สถานที่ต่อมานี่คือศาลาการประเรียนหลังใหม่ของเรา สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดย ผู้นำชุมชนอดีตผู้นำชุมชนของเรานั่นคือผู้ใหญ่สมชัยนินรัตนานนท์ ที่ได้เป็น กระบอกเสียงได้ชวนกัน มา ร่วมกันสร้างศาลาหลัง ใหม่แห่งนี้ เพื่อที่ให้ศรัทธาสาธุชน ผู้ที่มาบำเพ็ญบุญนั้นได้มา ถือศีล เจริญภาวนา หรือทำบุญต่างๆในนี้ เพื่อเป็นศาลาที่ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น สถานที่แห่งนี้ สร้างขึ้น เพื่อให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้มาบำเพ็ญคุณบำเพ็ญบุญกัน ส่วนตรงนี้เป็นพระพุทธรูปที่มาอยู่กับวัดบ้านไร่พิจิตรนั้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยการถวายมาจาก อดีตหลวง พ่อ องค์ก่อนไม่ทราบชื่อเหมือนกันต้องขออภัยด้วย เป็นหลวงพ่อดำ เป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ญาติโยมที่นี่มากราบไหว้บูชาและญาติโยมที่นี่ศรัทธาท่านมากเพราะท่านเป็น พระผู้บ้าน ต่อไปนี้เราจะมาชมพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์อีกรูปหนึ่ง ที่สร้างขึ้นไว้ให้กับวัดบ้านไร่พิจิตรนั้น มาเป็นเวลายาวนานพอสมควร สร้างขึ้นโดยพระภิกษุ สงฆ์รูปหนึ่งที่ได้มาอยู่จำพรรษาที่นี่ ได้ร่วมมือกับญาติโยมนั้นได้ซื้อปูน ปั้นหลวงพ่อองค์นี้ขึ้นมาหลวงพ่อองค์นี้มีชื่อว่า หลวงพ่อหลวงพ่อทอง เป็นพระพุทธรูปที่ญาติโยมที่นี่ศรัทธาและมากราบไหว้กันอยู่ นี่คือบริเวณ รอบวัดโดยรวมทั้งหมด ที่อยู่ เต็มไปด้วยธรรมชาติ แล้วมีสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆวัดนี้เป็นวัดที่กำลังอยู่ในการพัฒนา ทางด้านโน้นก็จะเป็นการ ถมที่สระ เพื่อที่จะสร้างลานวัดให้ใหญ่ขึ้น ขอเจริญพรศรัทธาสาธุชนทุกท่าน และนี่ทั้งหมดทั้งมวลที่อาตมาภาพนั้นได้พาญาติโยมนั้นได้มาชมที่พระสงฆ์แห่งนี้ก็อย่างที่อาตมาได้เคยบอกไว้ เบื้องต้นว่า วัดนี้เป็นวัดที่อยู่ ในการกำลังพัฒนา และกำลังก่อสร้าง ถึงเราไม่มีปัจจัยแต่เราก็ไม่หยุดในการพัฒนาสาธุขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังในการบรรยายของอาตมาภาพ